สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์กับครูนกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมอยู่ เรื่องหน้าที่ของรากและลำต้น เมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้เรียนทำกิจกรรมนะคะ โดยการนำต้นเทียนนะคะ มาแช่ในน้ำสีแดงนะคะ ให้นักเรียนสังเกตรากและลำต้นนะคะ ของต้นเทียนนะคะ ว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ วันนี้ก่อนเรียนนะคะ คุณครูก็มีคำถาม ก่อนทำกิจกรรม คุณครูมีคำถามจะมาถามนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เมื่อแช่ต้นเทียนในน้ำสีแดงจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นักเรียนหลายคนคงมีคำตอบไว้ในใจแล้วนะคะ เมื่อแช่เมื่อแช่ต้นเทียนในน้ำสีแดงนะคะ รากลำต้นใบจะเป็นสีแดง น้ำสีถูกดูดขึ้นไปในส่วนใดบ้าง นักเรียนหลายคนคงจะตอบแล้วนะคะ น้ำสีถูกดูดขึ้นไปในส่วนใดบ้างก็คือส่วนราก ลำต้นและใบ คำถามต่อไปนะคะ น้ำสีถูกดูดขึ้นไปยังราก ลำต้นและใบได้อย่างไร นักเรียนทราบไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ทราบนะคะ วันนี้เราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะทำกิจกรรมเรื่องรากและลำต้นมีหน้าที่อะไร ก่อนเรียนเราไปรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ สังเกตและอธิบายหน้าที่ของรากและลำต้น สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนะคะ หนึ่ง ต้นเทียน สอง น้ำสีแดง สาม สีไม้ สี่ แว่นขยาย ห้า มีดโกน สำหรับวิธีการทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะใช้มีดโกนตัดรากและลำต้นตามขวางและตามยาวของต้นเทียนนะคะ ต้นเทียนนะคะที่เราเอาไปแช่น้ำสีแดงเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนนำมาตัดรากและลำต้นนะคะ ตามขวางและตามยาวนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนสังเกต แล้วใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกต แล้วบันทึกผล อันนี้ก็คือภาพนะคะ รากของต้นเทียนนะคะ ที่ตัดตามขวางนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะมาบันทึกนะคะในใบทำในใบงานนะคะ เรื่องหน้าที่ของรากและลำต้น นะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะ ลักษณะของรากและลำต้นของต้นเทียนนะคะ ให้บันทึกผลในใบงานนะคะ ซึ่งนะคะนักเรียนจะต้องนะคะ เอาต้นเทียนมาตัดตามขวางนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ สังเกตลักษณะของมันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือให้นักเรียนนะคะ เอาต้นเทียนมาตัดตามยาวนะคะ เสร็จแล้วก็สังเกตลักษณะนะคะ ลักษณะของต้นเทียนที่ตัดตามยาวนะคะ เรามาดูนะคะผลการทำกิจกรรมนะคะ ลักษณะของรากที่ตัดตามขวางและตามยาวของต้นเทียนนะคะ ลักษณะของมันก็จะออกมาดังนี้นะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นลักษณะของรากต้นเทียนนะคะ ที่ตัดตามขวางและตัดตามยาวนะคะ ภาพที่ตัดตามขวางนะคะ ลักษณะที่สังเกตได้ก็คือมีจุดสีแดงกระจายอยู่ ส่วนภาพที่ตัดตามยาวนะคะ ลักษณะที่สังเกตได้ก็จะมีเส้นสีแดงตามความยาวของราก เมื่อเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนลองมาตอบคำถามของคุณครูอีกครั้งนะคะ น้ำสีแดงอยู่ส่วนใดของราก นักเรียนหลายคนคงจะมีคำตอบแล้วนะคะ น้ำสีแดงจะอยู่ภายในท่อเล็กๆที่อยู่ภายในราก นักเรียนคิดว่าน้ำสีแดงในรากของต้นเทียนจะลำเลียงต่อไปยังส่วนใดของต้นเทียน หลายคนคงมีคำตอบแล้วนะคะ จะลำเลียงไปยังลำต้น คำถามสุดท้ายนะคะ ท่อเล็กๆที่อยู่ภายในรากเรียกว่าอะไร นักเรียนคงจะตอบคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่อเล็กๆที่อยู่ภายในรากเรียกว่าท่อลำเลียง เมื่อนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อยแล้วเรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะคะ การสรุปผลทำการทำกิจกรรมวันนี้นะคะ รากของพืชทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหาร แล้วลำเลียงผ่านท่อลำเลียงไปยังลำต้น สำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมนะคะทำใบงาน ส่งคุณครูทางไลน์ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้นักเรียนไปทบทวนดูคลิปอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ